ดีค่ะโอ้โหวันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเนสหรือว่าใครกันเนี่ย
เนสค่ะ
เอ๊ะหรือว่าลาลาลูลู
ไม่ใช่แหม
ค่ะอันนี้เป็นชุดหนึ่งในโชว์คอนเสิร์ตครั้งที่สองของเนสเนาะค่ะ
ถูกต้องค่ะ เป็นช่วงโชว์หมอลำลูกทุ่งหมอลำ
จริงนะคะซึ่งเราก็
ใช่
กำลังได้อยู่
ใช่
<laughs> กระดูกหักแล้วเออ
มีเพลงลูกทุ่งที่กำลังฮิตตอนนี้ด้วยสนุกสนานค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้โอ้โหเต็มอิ่มไหมเอ่ย
เต็มอิ่มมากคือไม่อยาก
ค่ะ
จบเลยอะเมื่อกี้คือแบบ
อารมณ์ค้าง
อารมณ์ค้างมากคือมันผ่านไปเร็วมากช่วงเวลาที่แบบเนสตื่นเต้นในห้องแต่งตัวแบบ
ค่ะอืม อ่า
เฮ้ยจะใกล้จะถึงแล้ว แต่พอร้องๆไปอ้าวจบ
อืม
แล้วก็ไม่อยากกลับอยากร้องต่ออีกอะไรเงี้ย
ใช่ที่สำคัญตอนนั้นแฟนคลับไม่เยอะอูแน่นมากเลย
ใช่ค่ะแน่นมากมาเยอะมากแล้วก็แบบขนป้ายไฟกันมาชู
ค่ะ อืมค่ะเป็นไงคะวันนี้จัดอะไรให้แฟนคลับบ้างคร่าว
ใช่ ก็วันนี้ก็ขนเพลงที่แบบที่เนทชอบแล้วก็ทุกคนแบบออกความคิดเห็นว่าโอเคชอบเหมือนกันก็
ๆอ่าค่ะ
นำมาร้องค่ะ ทุกแนวเลยไม่ว่าจะเป็นสตริงลูกทุ่งหมอลำหรือจะเป็นฝรั่ง
อ่า ค่ะ
พร้อมกับแดนซ์ ทุกคนอาจจะได้เห็นเนทเต้นในระดับหนึ่งถึงแม้ว่าเวลาซ้อมอาจจะแบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ก็เต็มที่ค่ะ
อ่า ค่ะพร้อมมาก
ใช
ค่ะเห็นบอกว่าชุดนี้ก็โอ้ตั้งใจมาเต็มที่เลย
่ เต็มมากแล้วก็มีพี่แดนเซอร์ด้วยนะคะมาเป็นวงเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ชื่นชอบมากคือใฝ่ฝันนะคะ
อนาคตเนาะอ๋อไม่เผื่อไปโชว์ไงเผื่อเขาจ้างแบบนี้บ้างอ๋อ
ไม่ใช่ <laughs> อ๋อโอเค โอเคได้ถ้าใครสนใจติดต่อได้เลยนะคะ มีครบวงมีชุดอย่างนี้ด้วยค่ะ
ค่ะเพราะจริงๆเราก็เป็นสาวอีสานบ้านหน้า
ได้หมด แมนค่ะว่าวอีสานม่วนกุ๊บ
โอ้
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติไปร้องแบบแนวลูกทุ่งได้ไหม
โอ้ยเนี่ยจริงๆเนี่ยก็ชอบนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
เน็ตเอาจริงๆเลยคือฝึกลูกทุ่งมาก่อนสตริงอีก
อ๋อ
คือคุณพ่อ
ลูกคออะไรอย่างงี้เนาะอืม
แมนค่ะ ฮะฮะฮะอะไร
อ๋อ แนวนั้นเลย
ใช่ได้พอได้อยู่ค่ะ
อืม ค่ะก็เผื่ออนาคตเนาะอาจจะมีงานที่หลากหลาย
ถูกต้องได้หมดจริงๆ
อืมค่ะทุกวันนี้ทำงาน7 วันครบไหมน้องเนส
โห ครบค่ะ ไม่เคยคิดว่าชีวิตหนึ่งจะ7
อ่า
วันครบเห็นแบบพวกพี่ๆศิลปินหรือคนอื่นเขาสัมภาษณ์ข่าวกันใช่ไหมคะทำงานทุกวันได้นอนไม่พอแล้วแบบอุ้ยจะขนาดนั้นแบบเข้าโรงพยาบาลบ้างนู่นนี่นั่น
ค่ะ ทำงานทุกวันเนาะ อ่า
จริงค่ะ
จริง
จริงทำครบ แล้วก็วันหนึ่งใช้คุ้มจริงๆ24 ชั่วโมงอาจจะไม่พอด้วยซ้ำสำหรับเวลาที่แบบเราจะต้องทำงานเนี่ยค่ะ
อ่า ค่ะ อืม
ก็สุขภาพก็ต้องดูแลมากขึ้นด้วย
ค่ะแฟนคลับเป็นห่วงเพราะตอนเข้าบ้านก็ไม่สบายอยู่เนาะอืม
ค่ะ ใช่ค่ะก็ออกจากบ้านมาก็ยังมาไม่สบายอีกใช่ไหมคะก็
ค่ะ
อากาศเปลี่ยนบ่อยด้วยช่วงนี้ก็ออกกำลังกายเพื่อให้ภูมิคุ้มกันแบบเพิ่มขึ้น
อ่า อืม
ต้านทานโรคไม่ให้โรคมาแบบใกล้อะไรอย่างนี้ใช่อย่าเบียดเบียนนะอะไรอย่างนี้
เบียดเบียนไปเลย ค่ะแต่วันจันทร์แล้วบวงสรวง
ถูกต้องบวงสรวง
บ่วงมาร
บ่วงมาทางช่อง True 10 นั่นเองค่ะ จะเปิดตัวช่องใหม่ด้วยทาง
ค่ะ
True Vision นะคะ
อ่า
ก็ฝากด้วยละกันค่ะสำหรับช่องนี้เนี่ย
ค่ะ
จานดำดูได้
อืม
เคเบิลทั่วไปไม่จำเป็นต้องเป็นจาน True จานแดงใช่ดีใจด้วยค่ะสำหรับใครที่จะได้ชมทางเคเบิลด้วยค่ะ
อ่า ใช่เห็นบอกว่านอกจากมีไบร์ทแล้วละครเวทีก็จะมีไบร์ทด้วย
มีค่ะ
เบิ้ลไปเลย
เบิ้ลเลยค่ะเรื่องสุนทราภรณ์ของ JSL ต้นปีหน้าค่ะพี่แจ็ค
อ่า ค่ะ
ถูกต้องตอนนี้ก็ในปีนี้นี่ของเนสก็มีละครเวทีนางพญางูขาวทางของ
ขาวอ่า
Dreambox ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้อง
ก็ไล่เรียงกันไปแต่ละอย่างฟูฮงฟูเฮา
ใช่ค่ะฟูเฮาก็ถ่ายอยู่นะคะ
ค่ะแต่เพอแป๊บเดียวใกล้วันเกิดเนสอีกแล้วนะ
โอ้พี่แจ็คทำไมจำได้
จำได้ไงตัวเองออกจากบ้านนึงก็วันเกิดแล้ว
ใช่พี่แจ็คไปด้วยจำได้ดีใจมากไม่คิดว่าจะมีสื่อมาพี่แจ็คเชื่อไหมเห็นพี่แจ็คแล้ว
ใช่
คุณแจ็คคลีน
โอ้
พี่ภูคือดูตลอดไงแล้วแบบไม่คิดว่าจะมาแป๊บเดียวจะวนมาจะครบแล้วเลข2จะมาเยือนไม่อยากเลยนะบอกเลย
แป๊บเดียวเอง วันไหนวันไหนคะบอกกันอีกที
15 พฤศจิกายนนะคะซึ่ง
อืม
วันดีอย่างนี้
ค่ะ
รอบแรก
ค่ะ
ของละครเวทีเรื่องนางพญางูขาวด้วย
วันนี้คือแบบบุ๊กจองกันมาแล้ว
ใช่ค่ะถ้าคือทุกปีเนี่ยอาจจะมีการทำบุญ
อ่า
กับแฟนคลับใช่ไหมคะแต่ปีนี้ก็เชิญชวนนะคะมาทำบุญ <laughs> มาอุดหนุน
ไปซื้อบัตรมาดูอ๋อ
นางพญางูขาวแล้วกันถูกต้องซื้อบัตรมาดูมาร่วมแสดงความยินดีกับเนสกับละครเวทีเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะอาจจะไปเป่าเทียนที่นู่น
ใช่อาจจะเป่ากับพัดกระโปรง <laughs> ไม่รู้จะได้เป่าเทียนหรือเปล่านะต้องรอดูอีกทีนึงค่ะ
โอ้ ค่ะอ่ะวันนี้แฟนคลับบางส่วนไม่ได้มาแต่หอบความคิดถึงกำลังใจมาฝากน้องเนสด้วยนะคะ
ได้ค่ะก็ฝากถึงแฟนคลับนะคะต่างจังหวัดหรือวันนี้ติดธุระไม่ได้มามินิคอนเดี่ยวครั้งที่2ของเนสนะคะก็ขอบคุณด้วยละกันที่ให้กำลังใจเนสมาตลอดแล้วก็ติดตามข่าวสารมาตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นทางทีวีพูหรือจะเป็นทุกช่องทางเลยที่มีเน่สนะคะก็ขอบคุณด้วยค่ะแล้วก็ฝากผลงานต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่แจ็ค
ค่ะ นี่ ใช ค่ะขอบคุณ แหม่ เข้า เอาเข้ากันแล้วเด้อใส่ชุดนี้เหรอสั่ง ชุดนี้ก็สวยนะไปไหนไปต่อเหรอ
ให้อาย ส่ง น้องเคน ขอขอบคุณช่วยพี่น้องสุขคนสุขคน แตงโม แตงโม แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตเป็นวันแต่รับประทานถูกอกถูกใจ แตงโมถึงเวลามาใหม่แตงโมถึงเวลามาใหม่ถูกอกถูกใจหวานแห้งแต่ว่าวันนี้มาขายราคาไม่แพงวันนี้มาขายราคาไม่แพง เมื่อนี้น้องจีนขอขอบคุณ สุขุสุขคน ที่มาให้แรงใจน้องจีนในมือนี้เด้อ น้องจีนดีใจหลาย มือนี้คนมาหลายอีหลี เพื่อจะเป็นต่างจังหวัดทั้งภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือ มาเบอร์สมองสุกแก่เลย มือนี้ดีใจอีหลี ท่านไม่อยากลงเวทีเลย มีอีก มีอีก อยากฟังอีกว่าจ้า ดีสมาแพงสุดน่ะ ท่านในคุมอยู่ โอ้ยเจ็บกกลิ้น โอ้ย เจ็บกกลิ้น โอเค เพลงแห่งหนึ่งตอนนี้กำลังฮิตติดหูสุผู้สุคนเลย กินหู้ระบอกหู้ระบอกว่าเพลงหยัง อย่างนะ บ่หูหูคือกันฟังเอาโลดเอ้ย แป๊บเดียวแป๊บเดียว ก็ทำให้รู้ว่าเธอจะโดนหัวใจ เข้าสู่บทการรัก ใจ ลงทะเบียนฟ้าใช้ก็เอาไป